สมัครใช้งาน Mega dot io เก็บภาพและไฟล์ฟรี ห้าสิบ กิก
อันดับแรกก็เข้า mega dot io นะครับ เบราว์เซอร์ไหนก็ได้นะครับ จากนั้นก็ accept cookie ครับ แล้วก็เปลี่ยนภาษาไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ผมจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทย แล้วก็กด save ครับ แล้วก็สร้างบัญชี ตั้งชื่อนามสกุล แล้วก็อีเมลของเรานะครับ แล้วก็ใส่ password ให้เรียบร้อย จากนั้นก็กดยอมรับทั้งสองอันเลยครับ แล้วก็ create account เขาก็จะให้เรายืนยันอีเมล ผมก็จะเปิดอีเมลขึ้นมาที่เบราว์เซอร์ที่ผมตั้งอัตโนมัติไว้ จริงๆ เปิดเบราว์เซอร์เดิมก็ได้นะครับ ก็จะอยู่ใน junk email นะครับ ก็เข้าไปเลยครับ ตรงที่อีเมล Mega แล้วก็ Verify ครับ เราก็ใส่ password ที่เราตั้งไปเมื่อกี้เนี่ยครับ แล้วก็ confirm account ทีนี้ก็เลื่อนลงมาล่างสุด แล้วก็ get start for free ครับ เราจะเอาฟรีครับ จากนั้นเขาก็จะให้ดาวน์โหลด Mega App ไม่เราไม่ดาวน์โหลดก็ได้นะครับ แต่ผมจะดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อย ในระหว่างการติดตั้งเขาก็จะให้ recovery key มาไว้ แล้วก็ copy ไว้เลยครับ หรือจะกดดาวน์โหลดก็ได้ เมื่อเสร็จแล้วก็ Open เลยครับ เพื่อที่จะรันโปรแกรมที่โหลดเมื่อกี้ จากนั้นก็ next จนเสร็จครับ ครับ แล้วก็ให้ให้รันไปเลย จากนั้นเราก็ล็อกอินโปรแกรมที่ขึ้นมานะครับ ก็ไปที่เลือกเป็นโฟลเดอร์ที่เราต้องการจัดการเองครับ ก็ change แล้วก็ไปไปตั้งโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะเอาไว้อัปโหลด ผมก็ไว้ที่ไดรฟ์ D แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมา สร้างเสร็จแล้วก็กด select folder ครับ ก็เสร็จครับ แล้วก็ next แล้วก็ finish แล้วกดตรงหน้าจอครับ accept cookie วิธีการใช้คือให้ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ตอนนี้ยังไม่มีภาพอะไรนะครับ แล้วก็ไปที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วก็เข้าโปรแกรมที่ติดตั้งเมื่อกี้นะครับ ก็จะบ่งบอกสถานะว่าตอนนี้ว่างเปล่า ก็ไปหาภาพมาอัปโหลดครับ เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาคือ File Manager เนี่ยนะครับ ผมก็จะ Copy ภาพเหล่านี้ไป แล้วก็เห็นโฟลเดอร์ที่เราทำเมื่อกี้ไหมครับ เป็นสีแดงเด่นเลยครับ แล้วก็วางลงไปเลยครับ เท่านี้ก็เป็นการอัปโหลดขึ้น Mega ไอ โอ ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราสามารถไปเช็คได้นะครับตัวนี้ ตอนนี้เขาจะแสดงสถานะว่าตัวไหนที่เสร็จแล้วก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็เนี่ยผมเปิดโปรแกรมมาดูก็จะมีนะครับสถานะตัวไหนที่อัปโหลดเสร็จแล้วก็จะเป็นเครื่องหมายเครื่องหมายถูกสีเขียวครับ ทีนี้ไปเช็คดูในเว็บไซต์นะครับ อันนี้ก็ปิดไปก่อนเพราะเปิดมาสองอัน ก็ไปที่ Google Browser ที่เป็นที่เราล็อกอินไว้นะครับ ภาพที่โหลดเมื่อกี้ก็จะ มาปรากฏที่นี่ เราก็สามารถเข้าไปดูได้เลย คลิกเข้าไปดูเลื่อนเมาส์หรือเลื่อนคีย์บอร์ดดูก็ได้ครับ ครับ กด Full Screen ดู อันนี้คือภาพที่อัปโหลดไปเมื่อกี้นะครับ เราสามารถ เพิ่มขนาดลดขนาดได้ด้วยนะครับ โดยการกดที่เครื่องหมายลบก็จะเป็นลดขนาดลง และก็บวกก็จะเป็นเพิ่มขนาด รายละเอียดของภาพแล้วก็จับดูได้ครับ ลากดูได้ เนี่ยครับ ก็เป็นที่เก็บภาพที่ ใหญ่พอสมควรนะครับ นอกจากนั้นก็สามารถเล่นสไลด์ได้ด้วย ก็เสร็จแล้วก็มีเพียงเท่านี้นะครับ วิธีการสมัครและใช้งาน Mega ดอท ไอ โอ สวัสดีครับ